สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าทุนดีพาไปทานของอร่อยอีกแล้วนะคะ ป้าทุนดีเป็นคนราชบุรีค่ะ ขับรถไปทางวัดดอนแจงนะคะอำเภอเมืองค่ะ เมื่อถึงวัดแล้วจะมีทางแยกเลี้ยวซ้าย ตรงสนามซ้อมกอล์ฟ ควีนเวย์นะคะ ตรงไปอีกประมาณสัก 500 ถึง 600 เมตรอะค่ะ มองทางซ้ายไว้นะคะ จะติดกับร้านผัดกะเพราอะค่ะ ร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ทั้งอกไก่น่องไก่ แต่วันนี้ป้าทานตีนไก่ค่ะ กับมะระนะคะมะระต้มอร่อยมากมากเลยค่ะ ป้าสั่งมา1จาน ที่จริงอ่ะป้าเคยไปมาครั้งหนึ่งแล้ว หมดขายดีมากเลยค่ะ แต่วันนี้ป้าเลือกไปเวลาประมาณสัก บ่ายโมงครึ่งนะคะ
ป้าเพิ่งนึกได้เขาเรียกซุปเปอร์
ของยังอยู่ค่ะ ป้าเห็นตีนไก่อ่ะมันน่ารับประทานมากก็เลยสั่งมานะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวทั้งเหนียวทั้งนุ่ม น้ำซุปพอดีเลยค่ะ เรียกว่าแทบไม่ต้องเติมเลยนะคะ ถนนสายนี้ในอดีตเงียบๆค่ะ แต่ตอนนี้คึกคักเพราะมีบางช่องไปทำคลิป ผัดกะเพราไก่นะคะ ป้าเห็นว่าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ไม่แพ้กันเลยค่ะ
ร้านที่ติดกันก็เป็นน้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งกาแฟ กาแฟโบราณนะคะ แล้วก็ สั่งได้ว่าชอบรสชาติแบบไหนนะ ช่างตามใจลูกค้าจริงๆเลย
ป้าทุนดี แกมีเรื่องเล่า เรื่องหนักเรื่องเบา แกก็เล่าเล่าไป เรื่องพืชเรื่องผักเรื่องผักอาหารจานหลัก แกชอบกินผัก แกก็เล่าเล่าไป ป้าทุนดี แกเที่ยวมาเยอะ แล้วแกก็เพ้อมาเล่าเล่าไป ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ สักหน่อยเป็นไร เพื่อป้าทุนดี ป้าทุนดี แกมีเรื่องเล่า เรื่องหนักเรื่องเบา แกก็เล่าเล่าไป เรื่องพืชเรื่องผ้า
ซุปเปอร์ขาไก่อร่อยมากเลยค่ะ
เรื่องผักอาหารจานหลัก
ไม่เหนียวนะคะ
แกชอบกินผัก แกก็เล่าเล่าไป ป้าทุนดี แกเที่ยวมาเยอะ แล้วแกก็เพอ มาเล่าเล่าไป ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ สักหน่อยเป็นไร เพื่อป้าทุนดี
สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าทุนดีขับรถมาหาของอร่อยนะคะ ร้านนี้มาทางวัดดอนแจง แล้วก็ผ่านหมู่บ้านโรสการ์เด้น แล้วก็ขับมาประมาณสัก600 เมตรได้เนาะ ก็เห็นทางซ้ายนะคะ อยู่ติดกับข้าวผัดกะเพรา
ค่ะ
ร้านนี้ไม่ธรรมดาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ร้านนี้ไม่ธรรมดาค่ะ อร่อยจริง ป้าเคยมาแล้วนะคะ วันนั้นมาขอดอกไม้อะเจ้าของร้านอัธยาศัยดีๆหนูเชิญชวนหน่อย ให้คนที่ไม่เคยมาชิมร้านหนูมาชิมค่ะ
พูดไม่เป็นนะ
หนูพูดไม่เป็นนะ
วันไหนมั่งอะคะ
เปิดทุกวันเลยค่ะ
ตั้งกี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่9 โมงถึง3บ่าย 3บ่าย 4นะคะ
หรือจนกระทั่งของหมด
ค่ะ
ค่ะ แล้วบอกเบอร์โทรศัพท์ด้วยค่ะค่ะเบอร์โทรศัพท์
0663643839 ค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ
ค่ะ
อร่อยเยี่ยมไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ